ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
พบพ้อกับเราสองคนเช่นเคยครับกับรายการแซ่บนัวครัวแฟนครับมื้อนี้มาแบบพิเศษพิเศษครับฉลองก็เลยครึ่งทางไปแล้วนะครับเนาะก็ ก็ขอขอบคุณครับเอ่อสำหรับหกร้อย
Subscribe
หกคนนะครับ <laughs> สำหรับ ก็เลยครึ่งทางมาแล้วก็ดีก็ดีใจในระดับหนึ่งครับก็สิ เอ่อขยันลงคลิป
วันนี้ก็มาฉลอง
ไอ้ ดีๆครับ ให้ เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ฉลองครบ
หกร้อย
ภาคครึ่งทางครับ ครับผมกสิมีตำนี่ครับตำปูม้าเลยครับดิบๆครับนี่ นี่ตำปูม้าตัวใหญ่ๆโอ้ตัวใหญ่ครับครับ
อุ้ย น้ำปลาแดกดิน
นี่ น้ำจิ้มเอามากินกับหอยแครงครับนี่อาจจะบอกเห็นนะครับหอยแครง <laughs> มันเต็มเต็มโต๊ะนะครับเนี่ย หน่วยใหญ่ครับหน่วยใหญ่ ในแบบว่าพิเศษพิเศษนะครับมันนี้มีปูอัดน้ำ นี่ครับ ก็บักกะทินใหญ่บักสตอ บักกะทินใหญ่สตอครับสตอเอาลงก่อนมันขวาง <laughs> ปอกกินกลับเลยครับนี่มันก็มีอยู่หรอก แช่น้ำปลาแดกแล้วครับ
อันนี้หนึ่งมาเลยจ้ะ
อันนี้แบบหนึ่งกาบมัน การคบกินนะครับ
มันใหญ่โพด
ก็ขอบคุณนะครับเนาะมาแบบ แบบยิ่งไงอลังการเลยจังเลยวันนี้ครับ
ฉลองครบรอบเออไม่ใช่ <laughs> ฉลองครบ ครบ หก
ครบเครื่องทางครับ
หกร้อย subscribe หกร้อยกว่าเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเขามาติดตามเนาะ กินกันเถอะหิว
เอาเลยนำเลยครับ นำเสนอ เอาล่องกับปูกันเลยครับ โอ้ใหญ่ๆมันเป็นยังไงจักบาทนะครับเคยกินแล้วเขาย่ำใส่บกม่วงครับโอ้โหน้ำลายแตก หยิบแก้มลายแตกจักบาทครับพี่น้อง <laughs> เรื่องมาบอกกัน <laughs> กินมันพัดลมมันทางขามาเนาะมันเห็นน้ำลายแตก เขาย่ำใส่บกม่วงนะครับมันคือก็โอ้โอ้แข็งอยู่ตัวนี้ เขาใส่ที่ละน้อยๆเห็นนะ อืมนี่ลองมึง
ต้องตุยกับปลาแดกก่อน
เอาเฮีย
ปลาแดกนัวๆอืมสอง
ลอง
อืม อืม
อืม แซ่บไปตัวเนี่ย แซ่บดูพี่น้อง
ผักอ่ะ
โอ้แซ่บแซ่บ ได้กินอยากจังหน่อยนะครับ มื้อนี้กินค่ำในจังหน่อยครับ
หอยยักษ์ อืม
ไปส่งน้องกลับบ้าน ก็เลยได้ลงคลิปค่ำนะครับ ส่งน้องกลับอุบล แซ่บครับแต่ไม่กินยากนะจังหน่อยนะกุ้งมันแข็งเฮ้ยยังกับกระปู
ปูปู กุ้งค่ะนะ
นี่จะกินง่ายนี่ครับ นี่ ปูอัด ทั้ง อืม หน่วยใหญ่ครับผมว่าแค่มือ ก็โดยบังเอิญ ตั้งใจไปเลยกับปู ตั้งใจไปซื้อกับปู
อืม แซ่บขนาด
มื้อนี้บ่ได้แช่ไอ้น้ำส้มสายชู อันพวกเนี่ยก็ขี้ตมดำๆอยู่ในโตมันมันบ่ได้ออกนะครับมันคาย มันแช่มันออกได้ครับพี่น้องลองลองลองเบิ่งครับ ตัวใหญ่เลย อืม หอยกินยังไงก็แซ่บครับคนมักหอย แต่หอยหวานก็ห่างมาโดนนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าก่อน นะเอาบ่ หอยหวานอยู่ตลาดปากน้ำ โอ้วันบักหอยเสรีครับ ช่วงกินเป็นใหม่ๆเร่งขนาดกินไปมา กินไปกินมาบ้านนี่เบื่อ <laughs> เร่งโพดช่วงแรกๆบ่เคยกิน มากินเอาว่ามันก็แซ่บแท้ว่าซั่นดอกกินแล้วกินอีกกินเกือบทุกคลิป ไปเบิ่งคลิปต้นๆบางทีครับต้องมีบักหอยหวาน บ่ บ่ลวกกับน้ำจิ้มก็ก้อยก็ตำไปจังซั่น ว่าแล้วก็ย่อยข้างนะครับพี่น้อง
ขออนุญาตบีบลง เจ็บไหมที่มัน
มันสตอ คันบางเจ้ามันสิมีหนอนนะครับ
บ่มีซ้อนเนาะ
มันสิมีหนอนอยู่ข้างใน วิธีกิน ให้บ่ให้มีหนอนข้างในบ่ครับ บ่ยากเลย บ่ต้องแกะครับ บับเนาะ <laughs> มีสร้างมัน <laughs> ต้องไปเบิ่ง อืม เนื้อมันสิแซ่บพี่น้อง เอ้า อืม อันนี้ล้างดีๆ ล้างตอนเป็นโตแกะแล้วห้ามล้างพี่น้อง แกะเสร็จแล้วแช่โซดาน้ำแข็งโปะข้างบนอย่างเดียว ไปล้างอีกเสียรสชาติเลย กุ้งคือกันปูคือกัน อืมดูกินผักขาครับ
ตอนนี้ไง มา ลุย
อืมแซ่บขนาด
ขออนุญาตว่าง
ดูเสียงดังในกระยาบาลไหมครับพี่น้อง อืม จูบเอามันบักไม้ตัวนี้ นะใหญ่ๆเลย อืม อืม มันมีความข้าวเลยพี่น้อง มันมาพี่น้อง <laughs> พี่น้องจะว่าข้าวครับ จิ้มจิ้มมันก็นะ เป็นยังไงคลิปต่อไปพอดีมันตุ๋ยจิ้มสดๆเลยเป็นยังไงวะเป็นตัวแกะขาขากเลยเลย มันจิบหมดขวดเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ แซ่บไปก่อนน้องมึงไหม
จ้ะ
โอ้ขอลืมไปแบ่งกันคนละถ้วยนะครับเอาถ้วยหน่อยมา คนละถ้วยไปเลย ที่ถ้วยไงที่ว่างเลือกว่างมองได้นะจำสองคนมือเราจะเกี่ยวกันครับ จับปลาแดก อืม อาหารแรงครับวันอาทิตย์
ตัวน้อยๆครับนี่ เพิ่นแถมตัวน้อยให้ตัวหนึ่งนะ
เป็นไหนตัวแถมแสบอยู่บ่
อืม
ผสมก็คือสิ
อันไหน
เรียบร่างคุณเนาะ เป็นยังไง แสบอยู่บ่
แอบดู
อืม
ดูดกินซ้ำเนี่ย
อืม
ไม่ได้ดูดกินขามัน ดูดกินแต่เนื้อมัน หมดแล้ว
โอ้เผ็ดอะไร สตอสตอเอาบ่
ปูอัดจิ้มน้ำปลาแดกก่อน
เอาสตอนอนไปนำ มื้อแรงต้องนอนหันหลังให้กันนะ หัน หันหน้ากันบ่ได้กินสตอหลายเม็ดแล้ว ไม่มิ้น อยากได้ใส่หมวกกันน็อกนอนอยู่ครับมื้อแลง ร้านกับเมื่อล่ะครับ ผมเมื่อล่ะคิดฮอด
ร้านน้อย
หน่อย อ๋อ อืม
ปูกับปูกินใส่กัน
อืม
อันนี้แบบสุก
โอ้ เป็นไง เพชรจงยางเดาครับพี่น้อง เพชรเออกระเดีย อ๋อมันจับแต่อะไรบ้างไง โอ้บอกพี่เกดจากๆอยู่ น้องบีมันว่าเอาเด็ดเอาเผ็ดเผ็ดหน่อยสันเอา ตัวไหมเจ้า
ต้องค่อยๆกิน
นี่มัน ก็ต้องฟ้ากินจะปล่อยสองว่างให้มันเผ็ดนะ โอ้ตัวนี้คือคักจัง นี่ยังทักพี่น้องที่ว่าบ่เห็นนำนี่ครับเนี่ยพุ่น เอ้ยพุ่นนะ สดกำลังพอดีเลย อืมลวกได้พอดีขนาดครับย่องเจ้าของก่อน ลวกเองครับ อืม พูดนะจำๆเลยครับ โอ้ย
อ๋อ
คุยอะไร
ไหลลงคอแล้ว
มันหลุดพริก ตอนซุปไปลงข้อพอดี
กินน้ำร้อง
ดีแล้ว
อืม
เว้ย ไอ้บะสุดบะสวง
ต้องให้ให้มันสุดๆอ่ะ
มันบ่ลง เอา
โอ้ตัวใหญ่แท้ตัวนี้ ตัวใหญ่ปวด
เนี่ยตัวหน่อยมันเนี่ยเอา
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกอยู่ท่ากะดิ
อืม
ตะคริวกินขาแล้วล่ะ
ไปก่อนพี่น้อง ไอ้มันแล้วสิได้สวยตัวนี้ให้ใหญ่ ตัวใหญ่ ห่วย
อืม มื้อเช้าบ่เกลือแล้วบัด
อืม
ขอยานหันข้าง
อืม
มิติใหม่ของการถ่ายคลิป
อืม
นั่งหันข้าง จะคือกินขา ไม่ได้นั่งรุน
หอยแครงก็ มันคำแล้วก็สดบางตัวบางตัวก็บ่สดครับ แต่ว่าแต่ยามมื้อแลงครับมันเดือนยามมื้อเช้า เขาเอาของมื้อวานมาของมื้อ นี่ครับคันของสดสิเป็นจั่งซี้ นี่
คุยน้ำกินได้
อืม บ่สูบแห้งนะครับ สูบแห้งเดี๋ยว เดี๋ยวไออีก
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นั่งหันข้างให้ ปวดขา บ่ได้นั่งลม ให้เพิ่นถ่ายคนเดียวหลายเทื่อแล้ว
เพิ่นถามว่าฉลอง ห้าร้อยซับทีเดียวเด้อเพิ่นว่าครับ
โอ้ย
บ่แม่นหรอกครับเพิ่นติดงาน บ่เล่นซื่อๆพี่น้องครับ
เอาน้ำมากินนะคะ
อืม น้ำขามันก็แซ่บๆเลย อืม
อ่ะ
อืม โตใหญ่อีหลี
อืม
อืม ลองซูมก่อนนะ อืม ซุปมันก็หอม ไปอีกแบบ เจ็บแล้วครับพี่น้องมาเนี่ย รู้สึกเหม็นปากปับๆเดี๋ยว เป็นไงเฟซบ่เจ้า
แซ่บนัวพอแฟนเลยว่ะ
อืม มาแกะเพชรน้ำแดงนี่
เจอต้องแก้ด้วย แตง
อืมอืม อืม
แซ่บเนาะ
อืม อีข้านครบ ตรงนี้อืม แหลมหัก อืม ก็ ขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับกำลังใจที่ดีให้กันตลอดมาที่มีให้กันตลอดมาครับ
คนที่อยู่ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดมื้อนี้
ทุกสู่ทุกคนนะครับ
แล้วเออ
นอนหรอกครับ อุ้ย ให้วะซึ่ง น้ำน้ำตั้งรักก่อนครับ อืม นึกว่ายังกินน้ำแทนเผ็ดบ่เหรอ มา
อืมสามเทื่อ
นี่ครับ เอาอีกครับ อืม
เป็นจั่งใดเจ้า
ครับ อืม แปนเอิดเติดพี่น้อง <laughs> เรียบร้อย มาแกะเพชรอีกสองอันนี้ <laughs> เรื่องที่บอกบ่ออกนะครับ เรื่องปิดคลิปบ่ได้เพชรแห้ง เอาพี่น้องครับอันนี้เรียบร้อยแผนเออเติร์ดครับอันนี้
เดี๋ยวผู้เดียว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เบิ่งคลิปจนจบครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่สั้นนี้ครับ แต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ